สวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับ Honda Jazz นะครับ อันนี้นะครับเป็นรถแนวเครื่องเสียงไปเลยนะครับผม สวยๆครับใครอยากใช้งานนะครับนี่มาชมครับผม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผมนี่แอร์หนาวๆเลยนะครับ เลขไมล์สองแสนสี่นะครับ ภายในสวยนะครับผม ประมาณนี้เลย นี่ครับ เครื่องเสียงรับประกันครับ เครื่องเสียงเกือบแสนครับ ระดับแชมป์ครับสิบห้านิ้วหนึ่งคู่ สวยๆเลย สีลงเล่มเรียบร้อยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ เครื่องยนต์นิ่งๆนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เดินทางไกลได้ปกตินะครับผม ไปหาใช้งานนะครับ ออกงานได้เลย โชว์แห่ได้เลยครับคันนี้ รับประกันความดังครับ ไม่ดังไม่ต้องเอาไปครับ มาลองฟังลองเปิดดูได้ครับผม ระดับแชมป์เลยครับคันนี้ รับประกัน ดอกสิบห้านิ้วหนึ่งคู่ นี่ครับเต็มคาราเบลครับผม
พี่ชายที่แสนดีครับผม
เต็มคาราเบลแน่นอนเครื่องเสียง ไม่ดังไม่ต้องเอาไปครับ ราคานะครับหนึ่งแสนเก้าพันบาทครับหนึ่งแสนเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับผม power สี่ตัวสาม power สามตัวครับ ปีเปอร์ครบนี่ครับ ประมาณนี้เลย แบตอยู่นี่หนึ่งลูกนะครับลิเธียม ไม่ดังไม่ต้องเอาไปครับ มาลองฟังดูได้หนึ่งแสนเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับ สนใจพูดคุยสอบถามได้ครับ เดินทางไกลได้ปกตินะครับ ขอบคุณครับ